คุณผู้ชมครับมาเอาเริ่มประเด็นแรกก่อนเลยนะฮะที่เราติดตามกันมาตลอด
อืม
เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
ค่ะ
โดยเฉพาะเกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานี่ครับกับกรณีของ มีชายคนหนึ่งเนี่ยเขาเกิดอาการ ตามรายงานข่าวตอนนั้นบอกว่าคลุ้มคลั่งนะครับแต่
ค่ะ
ข่าวก็ออกมาว่าเขาทะเลาะกับลูก
อืม
นะครับที่สุดแล้วเหมือนจะเป็นเรื่องส่วนตัวในบ้านในครอบครัว
อืม ค่ะ
นะครับก็มีการเพื่อนบ้านก็มีการแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้าไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่าเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจไปนั้นนะฮะเป็นระดับถึง
รองผู้กำกับ
รองผู้กำกับสายปราบปรามสน.ท่าข้ามนะครับท่านก็ถูกชายคนนี้ยิงสวนออกมาแล้วก็เสียชีวิตนะครับแล้วก็บาดเจ็บหนึ่งคนนะครับย้อนไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดี เค ซอยสองนะครับถนนพระรามสอง กรุงเทพมหานครนี่แหละครับเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบนะครับหลังจากมีชาวบ้านได้รับรายงานนี่เป็นภาพวินาทีที่เรียกว่าเกลี้ยกล่อมกันอยู่นานนะครับจน มาถึงวินาทีที่ภาพนี้เห็นนี่นะฮะก็คือว่า
อืม
ชายที่มีอาการคลุ้มคลั่งอยู่ข้างในเนี่ย
ค่ะ
ทราบชื่อต่อมาเนี่ยก็คือเฮียตุ้งนี่นะฮะก็ยิงออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวดูคลิปสั้นๆอีกสักทีนะฟังเสียงพร้อมไปด้วยนะครับวินาทีที่ยิงสวนออกมาครับ
ค่ะ
นี่นะ นี่ออกมาเลยบอก
ก็ล้มนอนอยู่ที่เห็นขาเนี่ยนะ ใช่ใช่ ที่เกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมน้องแอนนะเห็นบอกว่าเป็นอาคารพาณิชย์หนึ่งคูหาสูงสามชั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจสองนายเนี่ยเข้าไประงับเหตุซ้ายมือจะเห็นนะ
ค่ะ
ก็หลังจากนั้นมีดราม่าใช่ไหม
อืม
ถกเถียงว่าเอ๊ะเจ้าหน้าที่ตอนแรกเนี่ยใส่เสื้อเกราะนะครับพอมาภาพชุดนี้เห็นเนี่ยจากกล้องวงจรปิดเนี่ยท่านไม่ได้ใส่เสื้อเกราะ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแล้วจังหวะที่มีลูกๆของเฮียตุ้งเนี่ยวิ่งสวนออกมา
ค่ะ
ตัวท่านเองเนี่ยจะเข้าไปเพื่อไประงับเหตุ
ค่ะ
แล้ว คนร้ายเนี่ยก็คือเฮียตุ้งเนี่ยมีอาวุธปืนก็เลยยิงสวนออกมาอย่างที่ได้ยินเสียงกระสุนปืนเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ค่ะ อืม
ทราบชื่อต่อมาเนี่ยนะฮะว่าคนที่ยิงสวนออกมาเนี่ยเฮียตุ้งเนี่ยชื่อจริงชื่อคุณบุญมาวันิจพงษ์ธรอายุ สี่สิบเก้า ปี เรื่องของเรื่องเนี่ยน้องแอนเขาบอกเขาทะเลาะกับลูกภายในบ้าน นะครับก่อนที่จะใช้อาวุธปืนเนี่ยยิงสวนออกมาแล้วก็มาถูกพันตำรวจโทกิจชนเข้าที่บริเวณหน้าอกขวาหนึ่งนัดหน้าอกซ้ายหนึ่งนัดแล้วก็ง่ามนิ้วซ้ายหนึ่งนัด ขณะที่ดาบตำรวจชัยวัฒน์ที่ยืนอยู่ใกล้กันก็ได้รับบาดเจ็บด้วย เจ้าหน้าที่อาสานะครับก็ต้องรีบนำตัวพันตำรวจโทกิจชนแล้วก็ดาบตำรวจชัยวัฒน์ส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงแต่ปรากฏว่าพันตำรวจโทกิจชนเนี่ยมีอาการสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมา เหตุการณ์นี้นะครับยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งรายก็คือนางสาวสาธิดาวนิชพงศ์อายุ สิบห้า ปีนะครับเธอเป็นลูกสาวของผู้ก่อเหตุ ต่อมานะครับเห็นบอกว่า ตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะเป็น ท่านสำราญนวลมาผู้ช่วยผบตรนะครับ ท่านทิติแสงสว่างผบชน ตำรวจที่เกี่ยวข้อง รวมถึงผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้าก็ลงพื้นที่ทันทีนะครับประสานกำลังเจ้าหน้าที่หน่วยอรินทราช ยี่สิบหก นะครับเข้าปฏิบัติหน้าที่ยังเป้าหมายก็คือบ้านหลังนี้
ค่ะ
อันนี้ภาพวงจรปิดมุมหน้าบ้านเนี่ยจะเห็นว่ายังซุ่มอยู่นะ
อืม
คือยังไม่กล้าที่จะบุกเข้าไปเพราะว่าเฮียตุ้งเนี่ยมีอาวุธปืนน้องแอน
ค่ะ
เออแต่ร่างของท่านกิจชนก็ยังนอนอยู่นะ
ค่ะ
ตอนนี้เข้าใจว่ายังไม่เสียชีวิตนะแต่ยังทำอะไรไม่ได้ยังไม่กล้าที่จะ
อืม
ไปนำร่างออกมาเพราะประตูบ้านนี่เปิดอยู่เห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดผลีผามเข้าไปเนี่ยอาจจะโดนยิงสวนมาอีกก็ได้
ค่ะ
เออ
อืม นะ
นี่นะฮะ
ก็มี เอ่อ อาสาสมัครอปพรเขตบางบอนนะคะ
ครับ
ที่เข้ามาเป็นทีมระงับเหตุนะ คุณผู้ชมจะเห็น จะเห็นว่ามีชุดที่เป็นทั้งตำรวจ แล้วก็มีเหมือนเป็นเสื้อกั๊กเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็คือเป็นทีมอปพรนะคะ นายสุวิทย์โพธิสุขค่ะ ก็บอกว่าจริงๆได้รับแจ้งเหตุมาตรวจสอบไปตามพิกัดนะคะ ไปถึงก็เจอตำรวจนอนหมดสติจมกองเลือดอยู่หน้าบ้าน ขณะที่ภายในบ้านเนี่ยก็พบลูกสาวของผู้ก่อเหตุนะคะ เอ่อ บอกว่าได้รับบาดเจ็บคือถูกพ่อใช้ปืนตบที่ใบหน้า เจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือสมาชิกในครอบครัวสี่คนออกมาจากบ้านพักหลังดังกล่าวนะคะ โดยลูกสาวเนี่ยให้ข้อมูลว่าพ่อมีอาวุธปืนทั้งหมด สี่ กระบอกนะคะ ก็มีจุดสามแปด เก้า มม สิบเอ็ด มม แล้วมีปืนลูกซองด้วย และยังมีเครื่องกระสุนปืนจำนวนหนึ่งไว้ในครอบครองนะคะ เอ่อ ทราบว่าเมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยทีมอาสากู้ภัยได้รับแจ้งจากตำรวจเหมือนกันนะคะว่าต้องการสนับสนุนรถพยาบาลไปส่งผู้ก่อเหตุนะคะ คือเดือนที่แล้วเนี่ยคนที่บ้านแจ้งค่ะ บอกว่า เอ่อ คุณพ่อเนี่ยป่วยเป็นจิตเวชต้องไปรักษา แต่ว่าเดือนที่แล้วเนี่ยพอแจ้งปุ๊บเขามาถึงที่บ้านเนี่ยก็ถูกผู้ก่อเหตุข่มขู่ว่าเดี๋ยวจะเอาปืนมายิงนะ
ครับ
ทั้งนี้ก็มีข้อมูลว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยขาดยานะคะ แล้วก็ไม่ได้รับการรักษาต่อเนื่องมานานหนึ่งปีค่ะ รายงานข่าวก็แจ้งนะคะว่าตำรวจที่เสียชีวิตเนี่ยเพิ่งจะออกตรวจเวรที่วัดบัวผัน จริงๆออกเวรแล้วนะ
ครับ
พอได้รับแจ้งเหตุตอนแรกเนี่ยที่บอกว่าในบ้านมีเหตุทะเลาะกันเนี่ยนะคะ ก็เลยรีบเข้าไประงับเหตุนะคะ จริงๆท่านจะเกษียณอายุราชการกันยายนนี้แล้วนะคะ
ครับ
ก็ใกล้จะได้พักแล้วนะคะ แต่ว่ามาถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตซะก่อนนะคะ ส่วนกองสารนิเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ออกแถลงข่าว ของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ ระบุว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ยสั่งการให้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโททิติแสงสว่างเข้าไปควบคุมเหตุการณ์โดยด่วนแล้วก็กำชับให้เจ้าหน้าที่ใช้หลักยุทธวิธีในการเข้าระงับเหตุโดยที่ให้คำนึงถึงความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่และประชาชนนะคะ
ครับ
จากกรณีเนี่ยก็ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของรองผู้กำกับปราบปรามสน.ท่าท่าข้ามที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่นะคะพร้อมสั่งการให้ผู้บังคับบัญชาดูแลสวัสดิการและสิทธิประโยชน์ให้กับครอบครัวของพันตำรวจโทกิติชนอย่างเต็มที่ด้วยนะคะ
เราจะเห็นภาพนี้น้องแอนครับที่
ค่ะ
เขาบันทึกไว้ได้บริเวณ
อืม
ชั้นสองของอาคารของบ้านเฮียตุ้งนี่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บางมุมเนี่ยจะเห็นว่าเฮียตุ้งเนี่ยใช้อาวุธปืนเนี่ยตบไปที่หน้าของ
ลูก
ลูกด้วย
อืม
นะครับซึ่งประตูหน้าต่างเนี่ยแง้มเปิดไว้แบบนี้ก็จะเห็นภาพได้ชัดเจน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้เหมือนอยู่ในช่วงที่กำลังเจรจากันอยู่
อืม
นะครับในที่เกิดเหตุตรงนี้เป็นชั้นสองหรือว่าชั้นลอยนี่นะฮะ
อืม
แล้วว่าท่าทีของเฮียตุ้งเนี่ยนะฮะ แม้ว่าจะดูสงบแต่ในมือเขาถืออาวุธปืนอยู่
ค่ะ
นะครับตำรวจก็พยายามที่จะคุมสถานการณ์โดยรอบบ้าน
อืม
เพื่อไม่ให้มีการยิงตอบโต้เพราะว่าเกรงว่าจะถูกประชาชนในบริเวณใกล้เคียงอาจจะถูกลูกหลงก็เป็นได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีการประเมินสถานการณ์เป็นระยะ จากยุทธวิธีเบาไปหาหนัก ปฏิบัติการรอบคอบให้ดีที่สุดนะครับ จากข้อมูลเนี่ยทราบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยชอบสะสมอาวุธปืนด้วยและก็เคยฝึกฝนยิงปืน
ค่ะ อืม
โดยมีปืนทั้งหมดเป็นปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายส่วนเรื่องของผู้ก่อเหตุว่ามีอาการป่วยทางจิตหรือไม่ เดี๋ยวตรวจสอบไม่ได้แล้วนะฮะเพราะว่าเจ้าตัวก็เสียชีวิตด้วย
ค่ะ
นะฮะ เ, เห็นว่าเวลาไล่เลียงมานะเผื่อจะควบคุมสถานการณ์ได้เนี่ยภาพนี้จะเห็นว่าพันตำรวจโทกิจชนนี่นะฮะ
ค่ะ
ที่สวมเสื้อเกราะซ้ายมือคุณผู้ชมนี่นะครับ ที่เจ้าหน้าที่เขาบันทึกไว้ ตอนนี้เนี่ยเหมือนเพิ่งจะเกิดเหตุแล้วก็พยายามที่จะเข้าไป
อืม ค่ะ
เจรจากับเฮียตุ้งซึ่งมีลูกอีกคนหนึ่งเนี่ยเคาะประตู
อืม
แล้วก็มีเสียงเหมือนแบบว่าให้เปิดประตูออกมาเจรจากัน
ค่ะ
นะครับไม่แน่ใจว่าภาพชุดนี้เรามีเสียง ไหมฮะถ้ามีเสียงเดี๋ยวเดี๋ยวดันเสียงขึ้นมาหน่อยนะฮะดูวินาทีที่การเจรจาก่อนที่ท่านเนี่ยจะถูกยิงสวนออกมา
ตอแหลหรือเปล่า ไอ้มิวหัวแตกไม่ใช่หรอ ไอ้มิวหัวแตกไม่ใช่หรอทำไมไม่พามันไปโรงพยาบาล หายพ่อมึงดิ
อืมอย่าไป อย่าไปกระตุ้นอารมณ์อย่างนั้นนะมันต้องให้ drop ลง เอออย่าไปกระตุ้นต้องให้เขาให้เขา drop ลง
อ่าบุญมา คุยกับพี่หน่อยพี่เป็นตำรวจ
นี่นะฮะเราจะเห็นว่าท่านกิจชนเนี่ยเข้าไปเจรจาบอกว่าพี่เป็นตำรวจเอง
อืม ค่ะ อืม
นะฮะเปิดประตูมีอะไรมาคุยกัน
อืม
นะพี่มาแล้วนะครับ แล้วมีเสียงตอบรับมาจากเฮียตุ้งข้างในบอกว่ามันเป็นเรื่องของในครอบครัว
อืม
ตะโกนบอกมาแบบนั้น
ค่ะ
นะครับก็ใช้เวลาตรงนี้พอสมควรเหมือนกัน
อืม
ท่านใส่เสื้อเกราะนะ
ค่ะ
ภาพชุดนี้เห็นว่าท่านใส่เสื้อเกราะอยู่แล้วก็เดินพยายามเดินเข้าไปเจรจาอยู่
ค่ะ อืมค่ะ
ทีนี้เห็นบอกว่า ก็ใช้เวลามาพอสมควรนะ
ค่ะ
ล่วงเลยมาจนถึงสามนาฬิกาต่อเนื่องของเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่
ค่ะ
หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือว่า อี โอ ดี เนี่ยก็ได้ส่งหน่วย อี โอ ดี Robot เนี่ยไปสังเกตการณ์นะครับเข้าไปยังพื้นที่นี่แหละ
อืม
แต่ภาพของด้วยอาคารพาณิชย์เนี่ยทางเข้าออกมาคือด้านหน้าด้านเดียวน้องแอน
ค่ะ
เข้าด้านหลังก็ไม่ได้ปีนเข้าตรงหลังคาก็ไม่ได้
อืม
นะครับมีประตูเหล็กด้านหน้าเข้าได้ทางเดียว
ค่ะ
นะครับบริเวณรอบบ้านเนี่ยก็ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องประเมินสถานการณ์กันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเฮียตุ้งก็ยังไม่ออกมาเจรจายังไม่ได้มอบตัวแต่อย่างใด
ค่ะ อืม
ต่อเนื่องมาจนถึงเวลาห้านาฬิกาของเมื่อวานนี้คือเช้าวันอาทิตย์เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงนะครับเพื่อขอความร่วมมือ กับเฮียตุ้งนี่นะฮะบอกว่าให้ออกมามอบตัว ขณะที่การเกลี้ยกล่อมก็ได้ยุติลงเนื่องจากผู้ต้องหาไม่มีทีท่าว่าจะมอบตัวสถานการณ์ในช่วงนั้นเห็นบอกว่าเป็นไปด้วยความตึงเครียด คนร้ายได้ยิงปืนออกมาหนึ่งนัดตอนเวลาตีสี่สี่สิบนาทีนะครับพอผ่านไปสี่สิบนาทีจนเวลาตีห้ายี่สิบนาทีของวานนี้ตำรวจก็ได้ยิงเรียกว่าเป็นแก๊สน้ำตาเข้าใส่บ้านเกิดเหตุสองนัด จนเวลาห้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีก็ยิงแก๊สน้ำตาอีกสามนัดจนเกิดเสียงปืนดังขึ้นอีกสี่นัดและเวลาตีห้ายี่สิบเก้านาทีเจ้าหน้าที่ก็ยิงใส่เข้าไปอีกสี่นัดจนเวลาห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีเจ้าหน้าที่ก็เรียกรถกู้ชีพเข้ามาประจำจุดเตรียมรอรับส่งคนเจ็บส่งโรงพยาบาล โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็นำแนวกั้นของตำรวจห้ามผ่านห้ามใครเข้าผ่านตอนนั้นเลยนะครับมาถึงบริเวณโดยรอบจุดเกิดเหตุนะครับจนมาถึงหกนาฬิกาน้องแอน
ค่ะ
ตำรวจชั้นผู้ใหญ่มาถึงที่เกิดเหตุพอดี
ค่ะผู้ช่วย
น้องแอนไล่เรียงไทม์ไลน์นิดนึงอะ
อา
ว่าช่วงที่เกิดขึ้นจนมาถึงเช้านี่นะ
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าเป็นการเกลี้ยกล่อม ชายคนนี้แบบระทึกขวัญเลย
แล้วก็ใช้เวลานานมากนะคุณผู้ชม ได้รับแจ้งเหตุประมาณ
ครับ
สามทุ่มเนี่ยนะคะแล้วก็ยิงตำรวจแล้วนะคะ
ครับ
ยิงตำรวจประมาณ สี่ทุ่มเนี่ยแหละคุณผู้ชม แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะนำตัวผู้ก่อเหตุออกมาจากบ้านพักได้เนี่ย
ครับ
แล้วก็ เพื่อนบ้านต้องเก็บตัวอยู่ที่บ้าน ห้ามออกไปไหนเลย แต่ว่า
ใช่
ก็รอจนเนี่ยค่ะ ถึงรุ่งเช้านี่แหละนะคะ ถึงรุ่งเช้า ก็สุดท้ายตำรวจบอกว่าใช้ทั้งแก๊สน้ำตานะคะ แล้วก็ได้ยินเสียงดังมีการยิงสวนเข้ามาด้วยนะคะ
ครับ
สุดท้ายเนี่ยตีห้าห้าสิบสองพบศพเฮียตุ้งเนี่ยบริเวณชั้นลอยนะคะ
ครับ
ทางผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ ก็บอกว่าก็ปฏิบัติตามยุทธวิธีจากเบาไปหาหนัก โดยมีการใช้อาวุธปืนแล้วก็ระเบิดตันบอมเพื่อทำลายประตู แต่ในเบื้องต้นยังไม่ยืนยันว่าเป็นการวิสามัญของเจ้าหน้าที่ หรือว่าตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยยิงตัวตาย เพราะว่ามีการยิงสวนเข้าออกกันนะคะ
ใช่ ครับ
ทั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวรอให้แพทย์ชันสูตรนะคะ และพนักงานสอบสวนทำการสอบสวนในการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ เบื้องต้นพบว่าอาวุธอาวุธปืนเนี่ยยังไม่ทราบขนาดอยู่ข้างร่างของผู้ก่อเหตุหนึ่งกระบอกนะคะ สาเหตุการเสียชีวิตต้องรอผลจากนิติเวชค่ะ ส่วนรายละเอียดเรื่องต่างๆ อยู่ระหว่างการตรวจสอบจากกองพิสูจน์หลักฐานนะคะ
ครับ
ทั้งนี้ก็ยืนยันว่าตำรวจบอกว่าปฏิบัติตามยุทธวิธีนะคะ
ครับ เรามีเสียงของท่านผู้ช่วยผบตรนะฮะท่านสำราญนวลมาครับ
ค่ะ
เอายังเอายัง
พร้อมนะครับ
เอาเท่าที่ได้นะครับ
สำหรับปฏิบัติการวันนี้ เนี่ยครับ สรุปว่าเราวิสามัญคนร้ายหรือคนร้ายยิงตัวเอง
ในประเด็นนี้เดี๋ยวให้พนักงานสอบสวน กับหมอชันสูตร เพราะว่า เราก็เข้าไปจับคนร้าย แต่ว่ากระสุนที่บางทีเราก็ใช้ในการพังประตูบ้างอะไรบ้าง แต่ในส่วนที่คนร้ายเสียชีวิตเนี่ย ต้องให้ฝ่ายชันสูตรชันสูตรถึงถึงถึงจะมาได้ถึงจะได้ข้อเท็จจริง
มีความเป็นไปได้ไหมคะว่าเขาจะ ฆ่าตัวตายในช่วงเวลาประมาณตีสองซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เหตุการณ์เงียบสงบไม่ได้
เป็นเป็นไปได้หมดครับ แต่ว่าก็คอยดูผลชันสูตรก่อน เพราะว่ามันข้างในก็ค่อนข้างจะมืด
ครับแล้วช่วยเล่าปฏิบัติการครั้งนี้ได้ไหมครับว่าหลังจากขึ้นไปแล้วเราพบเขาในลักษณะแบบไหนแล้วคาดว่า เขา ทำร้ายตัวเองดับเนี่ยตอนประมาณช่วงเวลาประมาณเท่าไหร่
อันอันนี้มันยังตอบไม่ได้เพราะว่ามันต้องรอจากผลชันสูตรที่ออกมาครับ
เราไปเจอศพหรือเจอร่างเขาที่บริเวณส่วนไหนของบ้านคะ
อยู่อยู่ที่ชั้นชั้นลอยครับ
ลักษณะการเสียชีวิตเปิดเผยได้ไหมครับ
ก็เดี๋ยวให้ให้เขาชันสูตรดีกว่าครับ
อาวุธปืนที่พบบริเวณใกล้เคียงมีกี่กระบอกคะ
ผมเห็นมีหนึ่งกระบอกครับ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ไม่กล้า นั่นก็รอชุดชันสูตร
ส่วนอาการป่วยทางจิตของของผู้ก่อเหตุนะคะยืนยันนะคะว่าเขามีอาการ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราหลักฐานทางทางทางสอบสวนดีกว่า
มีครับมีมีโรงพยาบาลสมเด็จ
เดี๋ยวอาวุธปืนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาคงพิสูจน์ชันสูตรพิสูจน์ไปเรียบร้อยก่อน นี่เราก็ไม่อยากทำลายหลักฐานอะไรบ้าง
สำหรับการเยียวยาตำรวจที่เสียชีวิตครับ
ก็ของตอน
เอายังเอายัง
พร้อมนะครับ
เอาเท่าที่ได้นะครับ
สำหรับปฏิบัติการวันนี้
กระโจนเข้าไปใส่ได้ยังไง
เออ
ค่ะอ่าคุณผู้ชม
ครับ ครับ
ก็เป็นเสียงของ อ่า ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะอ่าท่านผู้ช่วยนะคะ
ผู้ช่วยท่านผู้ช่วย นะฮะท่านสำราญนวลมาเห็นบอกว่าหลังจากนั้นก็
ค่ะ
พิสูจน์หลักฐานก็เข้าไปตรวจสอบใช่ไหมที่น้องแอนบอกว่า ต้องดูว่าเฮียตุ้งเนี่ย
อืม
ถูกกระสุนปืนจากด้านนอกเข้าไปหรือ
ยิงตัวเอง
ยิงตัวเองเพราะว่าจากร่องรอยกระสุนปืนเนี่ยจากที่ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นการยิงออกมาด้านในเนี่ยร้อยกว่านัดน่ะ
อืม ใช่
ยิงสวนออกมา
ยิงสวนออกมา
โดนประตูเหล็กเนี่ย
ค่ะ
คือไม่ได้ยิงสวนเข้าไปนะ
ค่ะ
และตำรวจไม่ได้ยิงเลยนะน้องแอนดูจากภาพนะที่ท่าน
อือฮึ ก็รอเชิงดูก่อน
ใช่ท่าน พลตำรวจโท ที่วิ่งสวนเข้าไปตอนนั้นนะภาพชุดหลังเนี่ยท่านไม่ได้ใส่เสื้อเกราะนะ
อา ค่ะ อืม
ท่านวิ่งเข้าไปแล้วจังหวะที่มันคาบลูกคาบดอกน้องแอนจะเห็นว่าจากภาพวงจรปิดเนี่ยลูกๆเนี่ยวิ่งสวนออกมา
ใช่
ที่ลูกๆวิ่งสวนออกมาเนี่ยตรงนั้นนะมันอาจจะแบบให้ท่านทำงานลำบากหรือเปล่า
อืม
มันสองจิตสองใจมันห้าสิบห้าสิบยังไง
อืม ๆ
ก็เลยเป็นเป้าที่ว่าเฮียตุ้งเนี่ยยิงสวนออกมาเลย
อืม
แล้วก็โดนโดนท่านเลยโดนเต็มๆเลย
ค่ะ นะ
วินาทีนั้น ต้องถกเถียงกันอีกยาวอ่ะ เนี่ยวินาทีเนี้ยภาพเนี้ย
อืม ค่ะ
ใช่ไหมคือมันไม่ใช่ว่าโล่งๆอ่ะ
ตำรวจ อืม
คือเข้าใจว่าตำรวจเนี่ยเห็นและเฮียตุ้งอ่ะจะนั่งหรือจะยืนอยู่อะไรก็แล้วแต่
อืม
แต่ไม่คิดว่าจะมีการยิงสวนไงคิดว่าจะมีการมอบตัว
อืม ค่ะ
เพราะลูกๆเนี่ยวิ่งออกมาแล้วประตูประตูบ้านเนี่ยถูกเปิดออก
ค่ะ อืม
ทุกคนไม่คาดคิดเลยนะ
ค่ะ
แต่ที่สุดแล้วเนี่ยปรากฏว่าเฮียตุ้งยิงสวนออกมา
อืม
แล้วก็โดนตำรวจสองนาย
ค่ะ
นะครับล้มลงขณะวินาทีเนี้ยลูกๆยังยืนอยู่เลยเห็นไหม
ค่ะ
ลูกๆยังยืนอยู่เลยนะเดี๋ยวทีมงานเปิดภาพเต็มเลยลูกๆยังยืนอยู่เลย
อืม
นี่นะ
ก็ทำอะไรไม่ถูกแล้วอะ
ทำอะไรไม่ถูกเลยนะซ้ายมือจะเห็นว่าเนี่ยเหมือนจะกระโดดเข้าไปจะไปล็อกตัวเฮียตุ้งนะ
อืม ค่ะ ไม่ได้แล้ว มีอาวุธแล้ว
อ่านี่นะฮะวิ่งเข้าแล้วนะ
อืม
ช่วงนี้เสียงปืนเนี่ยแบบรัวเลยมาลูกๆวิ่งหนีออกมา
ค่ะ
แต่ไม่จบนะภาพชุดนี้ยังไม่จบนะคือเฮียตุ้งก็ยังอยู่ในบ้านอยู่แม้ว่าจะยิงสวนออกมาและถูกตำรวจแล้วก็ตาม
ค่ะ อีกหลายชั่วโมงอะกว่าจะจบ
ใช่
เพราะว่ายิงกันประมาณเกือบสี่ทุ่มนะคุณผู้ชม
ครับ
ทางแพทย์นิติเวชของโรงพยาบาลศิริราชนะคะ ได้เข้าไปร่วมชันสูตรศพของเฮียตุ้งภายในบ้านที่เกิดเหตุนะ อันนี้ก็เหมือนไป ไปเบื้องต้นก่อนนะไปสถานที่เกิดเหตุนะคะ
ครับ
ก็เจ้าหน้าที่เองเนี่ยนะคะ มีทั้งพิสูจน์หลักฐานด้วยค่ะคุณผู้ชม ตรวจสอบวิถีกระสุนเกือบทั้งหมดร้อยนัดนะคะ ใช้เวลาตรวจสอบที่บ้านเนี่ยประมาณ สาม ชั่วโมงด้วยกัน จากนั้นทางกู้ภัยก็นำร่างของเฮียตุ้งออกจากบ้าน ส่งไปยังนิติเวชของโรงพยาบาลศิริราช เพื่อชันสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนอีกครั้งนะคะ โดยก่อนจะลำเลียงศพออกไปเนี่ยตำรวจได้เรียกให้ลูกทั้งสามคนของเฮียตุ้งที่สังเกตการอยู่ในบ้าน บอกว่าให้เข้าไปพูดคุยที่บริเวณหน้าบ้านและมาดูศพพ่อเป็นครั้งสุดท้ายด้วย
ครับ
ขณะที่ผู้สื่อข่าวก็สอบถามกับคนสนิทของภรรยาเฮียตุ้งนะที่เดินทางมาที่เกิดเหตุนะคะ ก็บอกว่าเอ่อเขาเป็นห่วงลูกสาวก่อนจะพบว่าตำรวจถูกยิง ซึ่งก่อนหน้านี้ตำรวจได้ช่วยลูกสาวสองคนของเฮียตุ้งให้ปีนบันไดลงมาจากบ้านได้นะคะ
อืม
ส่วนภรรยากับลูกสาวทั้งหมดเนี่ยย้ายไปเช่าคอนโดอยู่กว่าหนึ่งเดือนแล้ว มีเพียงเฮียตุ้งคนเดียวที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ค่ะ ซึ่งสาเหตุที่ต้องย้ายหนีไปอยู่ที่อื่นเพราะไม่กล้าอยู่ เนื่องจากเขามีอารมณ์ร้อนนะคะ ที่ผ่านมาภรรยาเนี่ยเคยถูกซ้อมด้วย อีกทั้งก็ยังพบว่าเฮียตุ้งมีอาการป่วย ต้องกินยาตลอด แล้วก็เคยไปรักษาตัวที่ศรีธัญญานะคะ ช่วงหลังภรรยาและลูกไม่อยู่ผู้ตายก็มักจะชอบยิงปืนขึ้นฟ้าด้วยความเครียด
ครับ
ทางผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้า พลตำรวจตรีประสงค์อานมณีนะคะ ก็เปิดเผยว่าการเสียชีวิตของอาท่านรองผู้กำกับสน.ท่าข้ามเนี่ยเป็นกรณีที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ ส่วนนี้ยืนยันว่าจะดูแลครอบครัวอย่างเต็มที่นะคะ ก็มีสวัสดิการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กองบัญชาการตำรวจนครบาล กองบังคับการตำรวจนครบาลเก้าที่จะเข้ามาดูแล ส่วนรายละเอียดค่ะ ยังไม่ได้ข้อสรุปอยู่ระหว่างการตรวจสอบด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็พันตำรวจโทกิจชนก็เดินทางมาระงับเหตุด้วยตนเอง พร้อมกับดาบตำรวจชัยวัฒน์ค่ะ เอ่อ ตอนแรกเนี่ยที่มาถึงเนี่ยเห็นว่าผู้ก่อเหตุอยู่กับลูกสองคนนะอยู่ในบ้าน ญาติก็ร้องอยู่ข้างนอกนะคะ
ครับ
ตำรวจก็พยายามเข้าไปในบ้าน แต่ระหว่างนั้นก็อย่างที่ภาพคุณผู้ชมเห็นนั่นแหละค่ะ เอ่อ ทางสารวัตรป้องกันปราบปรามสน.ท่าข้าม พันตำรวจโทมงคลสั่งเพิ่ม ลูกน้องของพันตำรวจโทกิจชน หรือว่ารองหลังที่เสียชีวิตเนี่ยบอกว่าตนเองกับรองหลังได้รับแจ้งเหตุแล้วก็รีบเดินทางมาช่วย พอมาถึงก็พยายามเข้าไปช่วยตัวประกันก่อนนะคะ ตอนนั้นเนี่ย บอกว่าเห็นจังหวะค่ะ จะเข้าไปจับตัวผู้ก่อเหตุก็เลยรีบวิ่งเข้าไป แต่ตัวประกันวิ่งสวนออกมา กระสุนก็เลยไปโดนรองหลังเข้า วินาทีนั้นตนเองเห็นก็รีบเอาโล่มากำบังแล้วก็ลากร่างของรองหลังออกมาจากหน้าบ้าน แล้วก็รีบเรียกรถพยาบาล เบื้องต้นมองว่าคนร้ายตั้งใจยิงออกมา จึงทำให้ผู้บังคับบัญชาเสียชีวิต ในฐานะลูกน้องเนี่ยตนเองเสียใจมาก เพราะว่าตำรวจที่ตายเนี่ยเป็นคนดี ยืนยันว่าไม่เสียขวัญเพราะตำรวจมีหน้าที่รับใช้ประชาชน สำหรับครอบครัวของรองหลังก็ทราบว่าลูกชายเนี่ยเป็นตำรวจนะคะ ยศร้อยตำรวจโทอยู่ที่สภ.แห่งหนึ่งที่สมุทรปราการ ขณะที่มีข้อมูลว่าประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยแม่ของรองหลังก็เพิ่งจะเสียชีวิตไปนะคะ
ครับ แล้วก็ ขณะนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เห็นบอกว่าได้สอบปากคำพยานไปแล้วหกปากด้วยกัน
ค่ะ
นะครับก็ประกอบไปด้วยภรรยาของผู้เสียชีวิต
อืม
แล้วก็ลูกๆของผู้เสียชีวิตอีกห้าคนก็พบว่าทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ยังอยู่ในอาการเครียดอยู่
ค่ะ ค่ะ
ส่วนสาเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ให้น้ำหนัก ของการเสียชีวิตของเฮียตุ้งหรือว่านายบุญมาเนี่ยไปที่การจบชีวิตด้วยตัวเอง
อืม
เนื่องจากเมื่อเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วพบว่า เลือดในที่เกิดเหตุเนี่ยแห้งนะฮะแต่ความชัดเจนต้องรอผลพิสูจน์หลักฐานจากแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลศิริราชอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนทางด้านรองหลังเนี่ยพันตำรวจโทกิติชนเนี่ย
อืม
เห็นว่าก็เป็นตำรวจที่ขยันนะ
ค่ะ
มีประวัติการทำงานที่ผ่าน เขาเรียกว่ามาหลายพื้นที่ด้วยกัน
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวไปดูประวัติของท่านหน่อยนะฮะว่าท่านเคยประจำอยู่ที่สภ.ไหนสน.ไหนนี่นะฮะ
อืม
ประวัติของพันตำรวจโทกิจชนจันยรมเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนี่ยเป็นตำรวจระดับรองสารวัตร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี่นะครับเป็นรองผู้กำกับสภ.ฝ่ายสืบสวนสภ.โคกโพปัตตานี
อืม
แล้วก็เป็นรองผู้กำกับสายปราบปรามสภ.รามันจังหวัดยะลา
ค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยเป็นรองผู้กำกับสายปราบปรามสภ.วังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อเนื่องถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นรองผู้กำกับสายปราบปรามสน.บางมดกรุงเทพมหานครและปัจจุบันเนี่ยเป็นรองผู้กำกับปราบปรามสน.ท่าข้ามกรุงเทพมหานครอายุท่านก็ห้าสิบเก้าปี
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งก็จะเกษียณ
กันยานี้
กันยานี้
ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ เอ่อ ผบตร.ก็แสดงความเสียใจต่อครอบครัวนะคะ หลังจากปฏิบัติหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์จนวาระสุดท้ายของชีวิตนะคะ
ครับ ครับ
อ่า นะ
เดี๋ยวเราต้องเบรกสักครู่นะฮะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาตามกันต่อว่าหลังจากนี้นี่นะแผนของตำรวจจะทำยังไง
ได้ค่ะ